เจน ทำไรอ่ะ เจน
เจน
ไม่ตีมอย่าตามมา
เจนนี่ผมเอง
อย่าเข้ามา
เปรต เปรต วีคุณทุกคน ต้องหาทางที่ให้เปรตสงบเครื่องเส้นอาจจะช่วยได้ กลับได้ไหมกลับได้ไหม กลับไม่ได้แล้วด้วย อะไรเอ้ย เจอธูปไม้ขีดไฟไม้ขีดไฟเก่าที่ดูน่าจะใช้งานได้ เออ อะไรกันเนี่ย อุ้ย อ้าวอ้าว ก็รู้ว่ามันวางธูปได้เลย อุ้ย โอ้ตัวใหญ่เบิ่มทึม พี่เปรต อ๋อพี่เปรต อะไรเนี่ย มันคืออะไร มันคือเราต้องหาอะไร โอ้พี่เป็ด พี่เป็ดมีไข่ด้วยทุกคน <laughs> อุ้ยอุ้ย นั่นซาลาเปา โอ้ยติดติดติด ทุกคนพี่เป็ดมีไข่ด้วย <laughs> ว่ามองไข่เป็ดแหละ แปลว่าเคยเห็นผ่านๆว่ามันจะมี ไขควงอยู่แถวนี้ ไม่เห็นมีเลย อ่ะหรือว่านี้ต้องเราเราต้องหากุญแจใช่ไหม โอ้โหกุญแจอยู่ไหนแล้วทีนี้ โอ้ไปไม่ได้ ระวังอะไรได้ยัง อ๋อมันขาดอะไรอ่ะ อุ้ยแม่ นี่ไงนี่ไง กุญแจตู้โอเค อ๋อกุญแจตู้อันไหนอ๋อนี่ เศษรูปถ่ายปริศนาชิ้นส่วนรูปถ่ายปริศนา คืออะไรอ่ะ รักและมั่นคง นี่นี่ทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว โอเค ได้มาแล้ว นี่ไงทูบ โอ้ โอ้นี่ไงไขควง อืม ครบแล้วนะโอ้ คุณเปรต เดี๋ยวเราไปจองล้างจองผ่านกันอีกเลย โอ้โหมือตั้งใหญ่ โหเสียงกินแซ่บเนาะโอเคไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วเราก็น่าจะเข้าไปได้แล้วว้าวอะไรเนี่ยหนังสือพิมพ์ฉบับห้าตุลาคมสองห้าสี่ห้าไล่ล่าแก๊งซิ่งจบท้ายรถบรรทุกดับสยองเหล็กเสียบตาซ้ายทะลุเมื่อเวลาสองนาฬิกาที่ผ่านมาตำรวจตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรได้ทำการไล่ล่าจับกุมแก๊งซิ่งที่ปิดถนนแข่งขันกันในช่วงกลางคืนบนทางหลวงจังหวัดยโสธรซึ่งระหว่างการจับการเข้าจับกุมนั้นมีนักซิ่งบางส่วนพยายามหลบหนีและเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนเข้ากับท้ายรถบรรทุกเหล็กเส้นเหล็กเส้นจนเสียบจนเหล็กเสียบทะลุตาซ้ายออกที่ท้ายทอยทราบชื่อในภายหลังคือนายพิชัยมานะไพบูลย์โดยนายพิชัยหรือเต้นั้นยังมีคดีลักขโมยรถจักรยานยนต์ติดตัวโดยทางตำรวจกำลังตรวจสอบหลักฐานต่างๆรวมถึงได้ส่งศพให้กับทางญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปอืมตรงนี้ปิดละเปิดได้ไหมได้แล้วมันล็อกโอเค
เจนไปไหนละ
เจนไปไหนแล้วเอ้ยเจนหนีกูทำไมเจนอยู่ที่นี่จริงๆด้วยเราต้องตามหาเธอให้พบโอ้ทุกคนนี่มันอ้าวไม่ได้ไดอารี่ของเจนเดือนห้าวันที่ห้าหรือห้าวันที่ห้าเดือนห้าวะสองพันสิบสามตื่นขึ้นมากลางดึกอีกแล้วแต่ครั้งนี้เป็นกลางบ้านไม่ใช่บนที่นอนของตัวเองสสติของเรามันดูเหมือนจะเลือนลางมากขึ้นทุกทีใครบางคนที่จ้องมองเราอยู่บ้านข้างนอกบ้านนั้นช่างเหมือนกับคนที่พยายามจะเอาชีวิตรอดในความฝันเจนแกเป็นอะไรทำไมแกถึงเป็นแบบนี้นั่นสิโอ้ต้องกลับไปใช่ไหม <sighs> โอ้ my god ทุกคน
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
กลับมาบ้านกลับมาที่บ้านอีกแล้วเออจริง
แต่เจนอยู่ที่นั่น
เจนยังอยู่ที่นั่น
เราต้องพาเธอกลับมา
ต้องพาเธอกลับมาใช่ทำไมไม่หาแฟนใหม่ไปเลยแล้วทำไมบ้านเรารกขนาดนี้นี่อันนี้เปิดได้อุ๊ยได้ยินเสียงเด็กทำไมบ้านเรามันดูรกจังวะประตูล็อกหรือว่าต้องไปเอาโอ้โหวิ่งไม่ได้ละ ต้องไปเอาตรงนั้นหรือเปล่า โอ้ตรงนี้เห็นข้างนอกแล้วทุกคน อืม รกซะ อะไรอ่ะ ลองเข้าไปดูในห้องเราดูดิ โอ้โห สภาพ เอาห้องน้ำปิดล็อก ไดอารี่ของเจน เดือนสี่วันที่ยี่สิบเอ็ดปีสองพันสิบสาม เมื่อคืนตอนที่เรากำลังจะหลับเหมือนเราได้ยินเสียงคนอยู่ชั้นล่าง ตอนแรกเราก็คิดว่าติมกลับบ้านมาแล้ว แต่พอลงมาดูแล้วก็ไม่เจอใคร ถ้าจะบอกว่าเป็นหัวขโมยก็คงไม่ใช่ ข้าวของในบ้านเรายังปกติ แต่จะมีที่งงๆก็คงจะเป็นรูปถ่ายคู่เรากับติมนี่แหละ อยู่ดีๆก็ล้มลงดื้อๆเอามาตั้งใหม่ก็ยังล้มอยู่เรื่อยๆสงสัยว่าเขาตั้งกรอบรูปคงจะไม่แข็งแรงนั่นแหละ ไม่คงเกี่ยวกับลางร้ายหรอกว่าปะ นั่นสินะ อุ้ย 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 อะไรอ่ะ ไม่เปิดได้นี่ ห้องน้ำเปิดได้ยัง กูยังเปิดไม่ได้โอ้โหไม่กูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย คุณ อ่าฮะ ฮะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทำไมอ่ะมันนับเลขอ่ะ อ๋อ เก้าสิบห้าเก้าสิบสี่ทำไมอ่ะ อุ้ย อุ้ย อีเหี้ยอะไรเนี่ยเศษรูปถ่ายปริศนา โอ้ยดูก็รู้แล้วปะ ใช่เนี่ยมันมันนับมันนับมันนับเลขทำไมอ่ะ หกสิบเอ็ด อย่านับแล้วผีโผล่มานะไม่เอานะน่ากลัวนะ ห้าสิบแล้ว ทุกคนอืมน่ากลัว อุ้ย สามสิบ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยคน กู กูบอกเลยเกลียดเกมนี้ สิบแล้วสิบ อันนั้นมันอยู่อยู่ที่สิบสามอ่ะ เอาดับไปแล้ว เอา อะเมื่อกี้ได้ยินเสียง โอ้โหห้องน้ำเปิด ฮะ เสียงโทรศัพท์ เป็นอะไรอ่ะ ฮะ อืม อันนี้ก็เปิดไม่ได้ ได้ยิน อุ๊ยอะไรอะน่ะ ใครแม่งเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยตรงนี้เปิดแล้ว ไดอารี่ของเจน วันที่หนึ่งเดือน <laughs> วันที่หนึ่งวันที่สิบเก้าปีสองพันสิบสาม เมื่อกี้เราเพิ่งกลับมาจากมากันจากร้านเรือนซุดร้านโปรดของเราสองคนตั้งแต่สมัยคบกันแรกๆแน่นอนว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พิเศษไม่น้อยเลยล่ะเพราะเตรียมเองได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าช่างเทคนิคแล้วเย้ความตั้งใจของเขาทำให้รู้เรารู้สึกอบอุ่นมากเลยล่ะ <coughs> เห็นแบบนี้เราเองก็เกรงใจไม่น้อยเหมือนกันนะทีมทุ่มเทสุดตัวมากกับเรื่องงานดูเราตอนนี้สิเอาเป็นว่าไม่เป็นไร เราเองก็ต้องสร้างงานที่สุดยอดของเราให้ได้เหมือนกันนิยายที่จะส่งเล่มต่อไปเราจะต้อง ต่อไปจะต้องยอดเยี่ยมกว่าเรื่องไหนๆแน่นอน ดูมันหน้าเนาะ วี อีเด็กผี บริตองที่รู้ มันไม่เคยมันเล่นอะไรของมัน อุ๊ย ฮะ อะไร อ๋อ เมาเมาเมาหลอน เมาหลอน ตุตุอ๋อ ห้องนี้เปิดจริงด้วย เฮ้ย
มันอยู่ตรงมุมห้องอะนั่นน่ะเต็ม
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
จริง อะ อ้าว เมนใครอ่ะ วะ อ๋อ มึงทำอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้เปิดไม่ได้แล้วด้วย โอ้โห มาเยอะตรงนี้จริงด้วย